ครับ เป็นเซลส์แมนอยู่ดีบ่ว่าดีนะครับ อยากปลูกอ้อยนะครับ อยากเป็นเกษตรกร เบิ่งท่าตัดอ้อยนะครับ นี่คือการตัดอ้อยของผู้ที่เฮ็ดงานอาชีพเซลส์นะครับ โอ้ แยงมือพร้อมนะครับ เพิ่นน่าจะเจ็บมือนะครับ เห็นอ้อย เจออ้อยลำใหญ่เข้าไปนะครับ ที่สวนลุงชวน อ้อยตอสองเด้อพี่น้อง มันก็สิล้มสิลากเอาจั่งซี้แหละพี่น้อง แต่ว่าให้สังเกตเบิ่งนะครับ ว่าการลากออกแต่ละลำแต่ละลำนะครับ ถ้าผู้เป็นมืออาชีพครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยครับผม อีกแล้วครับ คลิปนี้ อยากให้พี่น้องเกษตรกรจักมาทางใด อยากให้เพิ่นแนะนำก่อนครับ เบื้องต้น แล้วสาเหตุที่มาฮอดสวนลุงชวน มันเป็นเพราะเหตุใด แล้วมาเห็นสภาพรู้สึกจังใดนะครับ ทั้งคดทั้งโง เดี๋ยวครับ มาจากไสเนาะเนี่ย แนะนำท่านผู้ชมนะครับ
ครับ มาจากเมืองเลยครับผม
อยู่บ้านใดล่ะบัดนี้
อยู่บ้านนาอานครับ อำเภอเมืองครับ จังหวัดเลยครับผม
โอ้ คนอำเภอเมืองอีกแล้ว
ครับ
เห็นอ้อยยักษ์เขียวของลุงชวนนี่จังใดครับ จังใดดั้นด้นมาฮอดสวนลุงชวน
เห็นในยูทูบครับ เห็นเบิ่ง ก็เริ่มเบิ่งวิธีการปลูกอ้อย เห็นก็เลยเบิ่ง พอดีก็เลยเห็นคลิปของ
สบจังหวะมาเห็นแต่ว่าเบิ่งหลายคลิปอยู่แม่นบ่
ใช่ เรื่อง เบิ่งหลาย
เรื่องจังยักษ์เขียวนี่เบิ่งหลายคลิปคือกันแม่นบ่
ครับ ก็เบิ่งหลายคลิปก็เลย ก็ลองโทรหาเบิ่งกันนะ มื้อนั้นก็เลยลองโทรหาเลย ก็เลยนัดกันเลยครับ ก็เลยมาเลย
จักร้อยโลล่ะเนี่ยมาเนี่ย
315 โล
ระยะทางบ่เป็นอุปสรรคพี่น้อง ถ้ามีใจสักอย่างหนึ่ง เขาบอกว่า ความศรัทธาเนี่ยบ่มีหยังมากั้นได้พี่น้อง แล้วมาเห็นอ้อยไปเบิ่งของจริง อันนี้ของขวัญได้ให้ตัดเอาเองครับพี่น้อง ให้ตัดเอาเองได้ทุกคนครับ
ตัดได้ห้าลำครับ
ครับ ให้แบกหนึ่ง คันเอาหลายกว่านี้คือจะแบกบ่ไหวดอก เบิ่งหน้าแล้วอ่อนหลายนะครับ เบิ่งแต่งตัวก็โก้ คือที่บ่แม่นเกษตรกรตัวจริง เฮ็ดงานอีหยังอยู่เนี่ยครับเนี่ย
ขายเครื่องมือแพทย์ครับ
โอ้ ขายเครื่องมือแพทย์ เป็นหยังอยากมาเฮ็ดเกษตรเนาะบัดนี้
มันมักครับ
โอ้ มัก บัดนี้ก็อยากทดลองของใหม่ๆ
ครับ
อยากพัฒนาเบิ่งว่ามันสิได้คือจังภาพที่มันออกไปบ่ แต่ไป ครับ ลุงชวนคิดว่าน่าจะได้อยู่ครับ ถ้าบริหารจัดการดี บ่ให้เขาขาดน้ำ บ่ให้เขาขาดปุ๋ย แล้วก็อย่าให้หญ้าท่วมคือของลุงชวนนะครับ ของลุงชวนนี่หญ้าท่วมปานหยังนะครับ อันคดๆ งอๆ นี่ก็ติได้ก็ต้องเอาแม่นบ่
ต้องเอาแล้วครับ มาฮอดแล้วก็ต้องเอาครับ
แล้วคิดว่ามันเข้าตาอยู่บ่ ที่ขนาดลำของมันที่มันคดๆ งอๆ เนี่ย
เข้าตาอยู่
เข้าตาอยู่ เท่าที่เคยเห็นอ้อยมาแม่นบ่ ครับ มันก็ยังมีรักษาความใหญ่ไว้อยู่
รักษา
แต่ว่าอันจังซี่ก็หลายอยู่ครับ แต่ว่าพอมาถอนแล้วมันก็บ่เห็นเนาะ มันก็สภาพมันก็บ่เห็น
ธรรมดามันยาวก็ต้องตัดทอนแล้ว เพราะรถมันใส่ได้หน่อย
<laughs> เอา คลิปนี้ต้องขอขอบคุณพี่น้องทางฝั่งอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดเลย เอฟซีทั้งจังหวัดเลยเบิ่งนะครับ ซุ้มวังสะพุงมาหลายเจ้าอยู่ เอฟซีทั้งจังหวัดเลย ก็ต้องขอขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งนะครับ พี่น้องทั้งจังหวัดเลยให้ความอนุเคราะห์สวนลุงชวน แล้วก็ให้ศรัทธาให้เกียรติลุงชวนเดินทางมาฮอดนะครับ เดินทางมาฮอดสวนทั้งๆ ที่บ่รู้ว่าจักกิโล ไกลแสนไกลนะครับ ลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยก็ต้องขอกราบขอบพระคุณหลายๆ เอาขอบคุณลูกค้าครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ขอลาพี่น้องไปกับภาพของพี่น้องทางเมืองเลยนะครับ ที่จะเดินทางกลับ ขอบคุณหลายๆ สบายดีครับ สวัสดีครับ ครับ ตอนนี้พี่น้องทางอำเภอเมืองจากเมืองเลยนะครับ ก็ได้อ้อยเจ้านี่ที่สุดแล้วนะครับ เกือบตันนะครับ 900 กว่ากิโล เชฟวี่โคโลราโดนะครับ หน้าแหงนไทยแลกกลับบ้าน อันท่านผู้ชมคันได้เบิ่งคลิปนี้ก็จังได๋ก็ลุงชวนก็ต้องบอกตรงๆ นะครับ ว่าอ้อยมันเป็นอ้อยตอสองแล้วมันก็คดมันก็ล้ม เดินทางปลอดภัยครับ
ครับ ขอบคุณครับ
เออ เดินทางปลอดภัยเมืองเลยเนาะ เมืองเลย
ครับ เมืองเลย ปีหน้าไปเอาอยู่สวนผมเด้อ
ครับ ฝากเด้อ เอฟซีเอ้ย ครับผม